สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับกับช่องสาระแนเห็ดอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้นะครับจะเป็นเรื่องราวต่อจากคลิปที่แล้วนะครับ คลิปที่แล้วเนี่ย ผมแนะนำเกี่ยวกับเรื่องที่ว่า ทำไมเราเปิดดอกเห็ดหน้าแรกผ่านไปแล้ว สิบ วันนะครับ แต่ว่าเห็ดไม่ออกดอกนะครับทำอย่างไรนะครับ เดี๋ยวไปดูในคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลงลิงก์ไว้ตอนจบของวิดีโอนี้นะครับ คือวิดีโอถัดไปนั่นเองนะฮะ เดี๋ยวจะลงไว้ให้ถ้าใครยังไม่ได้ดูนะครับ ว่าภายใน สิบ วันเนี่ยสมมุติเปิดหน้าแรกเสร็จแล้วเนี่ยทำไมเห็ดเราจึงยังไม่ยอมออกนะครับ เดี๋ยวจะมีวิธีบอกให้ในคลิปที่ผ่านมานะครับ ส่วนคลิปนี้นะครับ เมื่อเปิดดอกเสร็จแล้ว ตอนนี้ถึงขั้นตอนที่เห็ดออกแล้วนะครับ เห็ดออกแล้ว เก็บเห็ดแล้ว แล้วต้องทำยังไงต่อนะครับ มีหลายๆคนสงสัยว่า เวลาเราเก็บเห็ดเสร็จแล้วนะครับ เราจะต้องงดน้ำไหมนะฮะ ก็คือ เอ่อเวลาที่เห็ดเขาพักตัวนะครับ พักก้อนนั่นเองนะฮะ เราจำเป็นจะต้องยังให้น้ำกับเขาอยู่หรือเปล่านะครับ เดี๋ยววันนี้จะมาคุยเรื่องนี้ให้ฟังนะครับ ว่าพอเก็บเห็ดหน้าแรกเสร็จนะฮะ แล้วเราจะต้องดำเนินการอย่างไรต่อไปนะฮะ อย่างที่เพื่อนๆเห็นตรงหน้าผมนี้นะครับ มีเห็ดนางฟ้าภูฐานอยู่ทั้งหมดด้วยกันนะครับ สามก้อนนะครับ ก้อนที่เห็นเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บอันนี้ให้ดูนะครับ แล้วก็ ดำเนินการ แคะ หน้าก้อนนะครับ เพราะว่าหลังจากเก็บแล้วเนี่ยเราต้องทำความสะอาดด้วยนะครับ ถ้าเราไม่ทำความสะอาดจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ ก็จะมีเจ้าแมลงหวี่นะครับ แมลงหวี่เนี่ยจะอยู่คู่กับฟาร์มเห็ดเลยนะครับ มันจะ ชอบมากินเศษ เศษเล็กๆของขาเห็ด เดี๋ยวผมเก็บให้ดูแล้วกันนะฮะ เวลาเก็บเห็ดหลายๆคนอาจจะรู้แล้วนะฮะ ขอทำแบบรวบรัดให้ดูแล้วกันนะฮะ เราก็โยกนะครับ โยกไปซ้ายขวาเนี่ยแค่นี้นะครับ ก็หลุดออกมาแบบนี้นี่นะครับ เห็ดที่เราได้ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ ถ้าเราเก็บเห็ดไซส์นี้นะครับ ไซส์ที่เพื่อนๆเห็นเนี่ย ตัวเนี้ยตัวที่ใหญ่ที่สุดนะครับ จะเท่ากับเนี่ยตัวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ยจะเท่ากับตูดขวดโซดานะครับ ส่วนตัวที่เหลือรองลงมาก็จะเล็กลงไป เห็ดไซส์นี้จะเก็บได้ทนครับ แล้วเวลาเก็บเห็ดนะครับ ถ้าอยากให้อยู่ทนนะครับ ให้เก็บไซส์ประมาณนี้นะครับ ถ้าเราขายเองไม่ได้ส่งแม่ค้า คือแม่ค้าไม่ได้ fix ว่าต้องให้เก็บไซส์ไหนนะครับ ให้เก็บประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ดอกเนี่ยนะครับ สังเกตว่าความชื้นเนี่ย นะฮะจับดูนะครับตอนนี้อาจจะมองไม่ค่อยเห็นไม่ค่อยชัดเราใช้มือสัมผัสดูนะครับมันจะมีความชื้นหลงเหลืออยู่นิดหน่อยนะครับอ่าคือเราถ้าจะเก็บจริงๆนะฮะตัวนี้ต้องรออีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งก็จะเก็บได้เพราะตัวนี้ดอกเรายังชื้นเกินไปนะฮะรอให้ความชื้นลดลงอีกนิดนึงนะครับแล้วเราเอาไปเก็บนะครับเอาไปใส่ถุงเย็นนะฮะแล้วก็แพ็คนะครับไม่ต้องมัดพิถีพิถันครับก็คือมัดหลวมๆให้เขาคายอากาศได้นิดหน่อยนะครับมันจะเก็บได้ทนครับอยู่ได้ประมาณถึงสี่วันด้วยกันนะไม่ต้องซีลสูญญากาศก็ได้นะครับผมเนี่ยเราเก็บไซส์นี้นะครับแต่ถ้าไซส์นี้เล็กเกินไปนะครับกับไซส์นี้มันไม่มีน้ำหนักเราต้องรออีกนะครับรออีกประมาณตัวนี้นะครับประมาณเย็นนะครับหกโมงเย็นก็น่าจะเก็บได้นะฮะถ้าเราเก็บเห็ดเราก็ให้สังเกตว่าอันที่ใหญ่ที่สุดก็ประมาณสักตูดขวดโซดาก็พอนะฮะโอเคพอเราเก็บเห็ดออกมาแล้วทำไงต่อนะฮะก็จะเห็นว่าที่ขามันเนี่ยมันจะมีเศษของขี้เลื่อยติดมาด้วยนะครับแล้วก็เศษไอตัวที่มันเปื้อเปื้อนตรงปากคอนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องใช้กรรไกรนะครับหรือว่ามีดก็ได้ตัดนะครับเดี๋ยวผมจะตัดแต่งตรงนี้ให้ดู บางคนนะครับเขาก็ใช้มีดนะครับส่วนผมนี่จะใช้กรรไกรก็ตัดไปอย่างนี้นะครับอันไหนเปื้อนก็เล็มออกไปหน่อยนึงเนี่ยนะครับก็กรรไกรเฉือน นี่แค่นี้ครับเรียบร้อย นี่ก็เป็นเห็ดที่สามารถจะเอาไปขายได้แล้วนะครับผมเอาละครับพอเราได้เห็ดแล้วเรียบร้อยนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือหน้าก้อนเนี่ยเราจะสังเกตว่านะครับถ้าเป็นเห็ดที่มันออกมาหลายๆรุ่นแล้วนะครับหน้าก้อนเนี่ยจะไม่ค่อยมีอะไรหลงเหลือแล้วนะครับหมายถึงพวกเศษเห็ดก็ไม่ค่อยมีนะครับข้าวฟ่างก็ไม่ค่อยเห็นแต่ในนี้จะมีอยู่นิดหน่อยนะครับเราก็ไม่ต้องขูดเยอะนะครับเนี่ยนะฮะ เราก็ขูดนิดเดียวนะครับอ่า เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับอันนี้นะครับในรูไม่ทราบว่าเห็นไหมเราก็ขูดนิดเดียวพอนะครับก็จะประมาณนี้อ่านี่ก็คือวิธีการทำความสะอาดหน้าก้อนนะครับเรียบร้อยครับเนี่ยก็คือเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวก็รอนะฮะ ขั้นตอนต่อจากนี้นี่เองที่มีหลายๆคนสงสัยมากว่า พอเราแคะเสร็จเรียบร้อยแล้วเราต้องทำยังไงต่อนะครับเอ่อเพราะบางที่บอกว่าเอ่อให้งดน้ำสองวันบางที่บอกให้งดน้ำสี่วันบางที่บอกให้งดน้ำอาทิตย์หนึ่งนะฮะแล้วเรางดน้ำไปเพื่ออะไรนะครับแล้วเราจำเป็นต้องงดน้ำไหมนะครับเราไม่งดน้ำจะเกิดอะไรขึ้นนะครับเดี๋ยววันนี้ เราจะมาคุยประเด็นนี้กันนะฮะ เอาละครับการที่เรานะครับจะลดหรือไม่ลดน้ำก้อนนะครับหลังจากที่เราเก็บเห็ดเสร็จแล้วเนี่ย เดี๋ยวผมจะคุยให้ฟังอย่างนี้นะครับ เห็ดเนี่ยอย่างที่บอกไปนะครับ มันก็คือเชื้อรานะครับ เชื้อราเนี่ยจะเติบโตได้ดีในสภาพที่มีความชื้นเหมาะสมนะครับ คือความชื้นปกติในอากาศเนี่ยความชื้นสัมผัสเนี่ยจะอยู่ที่หกถึงเจ็ดสิบนะครับ โดยโดยทั่วไปนะครับ แต่ว่าเห็ดเนี่ยจะชอบความชื้นมากกว่านั้นก็คือประมาณ แปดสิบ นะฮะ ถ้าเรารดน้ำเขาสมมตินะว่าผมเนี่ย ไม่งดน้ำ คือเก็บเสร็จผมก็รดน้ำเหมือนเดิม รดทุกวันรดสามเวลาเหมือนเดิมนะครับ คือให้ความชื้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ เมื่อเห็ดมีความชื้นอย่างสม่ำเสมอนะครับ เส้นใยเขาก็จะเริ่ม ฟอร์มตัวนะครับ หมายถึงว่าจะเดินต่อนะ ตรงที่เราเห็นแผลเขาเมื่อกี้นี้นะครับ ตรงที่มันเกิดแผลข้างหน้าก้อนเนี่ย เส้นใยเนี่ยมันจะเดินกลับมาเพื่อสมานแผลในรูเนี่ย นะครับ สมานแผลนะฮะ แล้วอาหารเนี่ยเขาก็จะสะสม สะสม สะสมอีกครั้งหนึ่ง พอความชื้นถึงระยะเวลาและได้ที่ได้รอบของเขานะครับ รอบของเขาเนี่ย จะสั้นจะยาวอยู่ที่อายุก้อนนะครับ คืออายุก้อนเห็ดเนี่ยโดยรวมเนี่ยมันจะมีอายุอยู่ประมาณ สี่ถึงหก เดือนนะครับ ต่อก้อน ก็แล้วแต่เราใส่อาหารเข้าไปในก้อนมากน้อยเพียงใดนะครับ ก็ถ้าใส่เข้าไปเยอะหน่อยนะครับ ก็อยู่ได้นานหน่อย แต่ก็มีความเสี่ยงกับราเขียวนะครับ เพราะว่าก้อนที่มีอาหาร เยอะเกินไปนะครับ ราแข่งขันจำพวกราเขียวเนี่ยจะเข้าไปแย่งกินอาหารเห็ดนะครับ เพราะฉะนั้นการใส่อาหารเข้าไปในก้อนเยอะๆ ก็ไม่ได้เป็นผลดีสักเท่าไหร่นะครับ ถึงแม้เราจะยืดอายุการเก็บเห็ดได้ก็ตาม แต่ว่าก็มีความเสี่ยงกับการเกิดราเขียวได้เช่นกันนะฮะ เพราะฉะนั้นการทำก้อนเห็ดเนี่ยเราจึงต้องใส่อาหารหรือลำหรือชิ้นส่วนผสมหรือส่วนผสมต่างๆเนี่ยให้พอเหมาะพอควรตามสูตรที่ได้มานะครับ ไม่ใช่ว่าเราอยากจะให้เห็ดเราออกดีนะครับ เราก็ใส่ลำไปเยอะๆ จากเคยใส่ห้าโลหกโล เราใส่ไปแปดโล อย่างนี้ไม่ได้นะครับ ก้อนจะเสียนะฮะ จะเป็นราเขียว ถึงแม้เราจะอยากให้เขามีอายุเนิ่นนานแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าใช้วิธีแบบศรีธนญชัยแบบนี้ไม่ได้นะฮะ โอเค ในเมื่อเรารู้แล้วนะครับว่าก้อนเห็ดเนี่ยมีอายุเท่าไหร่นะครับ ระยะเวลาเก็บเกี่ยว ทีนี้รอบการออกดอกของเขา เมื่อกี้เราพูดถึงเรื่องรอบการออกดอกใช่ไหม คือพอเขาฟอร์ม อ่า หน้าแรกเนี่ยจะใช้เวลาในการออกดอกเนี่ยประมาณนะครับ ห้าถึงเจ็ด วันนะครับ หลังจากที่เราเปิดดอกแล้ว พอหน้าที่สองนะครับ มันก็จะต้องยืดเวลาไปอีกนะครับ หมายถึงว่าพอแผลที่เขาเป็นเนี่ยเขาจะต้องสร้างเส้นใยขึ้นมาใหม่นะครับ สมานแผลขึ้นมานะฮะ พอแผลเขา หายนะครับ เหมือนคนเราโดนมีดบาดพอแผลเขาหายนะครับ ก็ต้องรอให้ให้กะให้พวกเนื้อเนื้อเยื่อต่างๆมันสมานปิดให้เรียบร้อยนะครับ ถึงจะพร้อมอที่จะออกดอกต่อไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เราก็ต้องรอนะครับ ให้การสะสมอาหารในรอบถัดๆไปนะครับ ให้เขาสะสมอาหารจนพร้อมเสียก่อน เขาจึงจะออกดอก บางคนถามว่าแล้วมีวิธีให้เขาออกไวขึ้นไหมนะครับ เอ่อ มันอยู่กับอะไรหลายๆอย่าง อย่างแรกเลย สมมุติว่าอย่างนี้นะฮะ <coughs> การที่จะออกรอบต่อไปได้ไวขึ้นเนี่ย สมมุติว่าคุณเก็บเห็ดช่อเท่านี้นะฮะ ช่อเท่านี้อาจจะใช้เวลาสะสมอาหารสักประมาณ เจ็ดถึงแปด วันนะฮะ แต่ถ้าคุณเก็บเห็ดช่อเท่านี้นะฮะ ก็อาจจะใช้เวลาสะสมอาหาร อ่า สี่ถึงห้า วันนะฮะ สี่ถึงห้า วันแล้วเราก็เก็บนะฮะ คืออาหารที่ออกไปเนี่ยกระดอกเห็ดเนี่ย มันน้อยลง มันก็ออกรอบเร็วขึ้น แต่ถ้าเกิดว่าเราเก็บช่อที่ใหญ่มากนะครับ สมมุติปล่อยให้ใหญ่กว่านี้อีก อาหารที่ออกไปนะฮะ กระดอกเห็ดช่อนี้เยอะขึ้น เพราะฉะนั้นมันก็จำเป็นต้องสะสมอาหารนานขึ้นกว่าเดิมนะฮะ ทั้งนั้นทั้งนี้นะครับ การที่เห็ดจะออกแต่ละรอบเนี่ย มันก็ขึ้นอยู่กับการที่เราเก็บเห็ดด้วยนะครับ ถ้าเรายิ่งปล่อยให้เขาช่อใหญ่เท่าไหร่นะครับ อายุของรอบต่อไปก็จะต้องบวกเวลาที่เขาจะสร้างเส้นใยแล้วก็การเกิดดอกนานขึ้นเท่านั้นนั่นเองนะครับ เอาละครับ ทีนี้เราวกกลับมาเรื่อง อ่า เรื่องรดน้ำกันต่อนะครับ พอเมื่อกี้เราทราบไปแล้วว่า <coughs> เรารดน้ำอย่างต่อเนื่องเนี่ย เห็ดเขาก็จะเดินเพราะว่าเขามีความชื้นนะครับ เขาจะเดินไปเรื่อยๆนะครับ สะสมอาหารแล้วก็ออกดอกตามรอบของเขานะฮะ เรื่องรอบก็คุยให้ฟังแล้ว จะออกเร็วออกช้า แต่ละรอบมันขึ้นอยู่กับอะไร มันก็ไม่ได้ขึ้นอยู่กับการเก็บเห็ดอย่างเดียวนะ มันขึ้นอยู่กับอาหารในก้อนด้วยนะครับ อุณหภูมิโรงเรือนด้วยนะครับ สภาพอากาศด้วยนะครับ อย่างที่ดูในคลิปที่แล้วที่ผ่านมานะครับ พวกปัจจัยเหล่านี้จะมีผลทำให้การออกดอกเนี่ยช้าหรือเร็วตามไปด้วยนะครับ แต่อันนี้เราจะพูดคร่าวๆว่าอีกปัจจัยหนึ่งก็คือการเก็บเห็ดด้วยนะครับ ที่จะทำให้รอบต่อไปมันออกช้าหรือเร็วนะครับ ทีนี้เราก็วกกลับมาถึงเรื่องเมื่อเรารดน้ำต่อเนื่องไปเรื่อยๆนะครับ โดยที่เราไม่หยุดให้น้ำก็จะเป็นประมาณนี้คือเห็ดเนี่ยนะครับ เขาไม่ขาดความชื้น เขาก็จะดำเนินการของเขาไปเรื่อยๆ ก็คือสร้างเส้นใยออกดอกไปตามรอบของเขานะครับ แต่นะฮะ หลายๆที่แนะนำอย่างนี้ <coughs> ไม่ต้องรดน้ำครับ พอเก็บเห็ดเสร็จแล้วก็หยุดรดน้ำไปเลยนะ อาจจะสองวันสามวันห้าวันนะฮะ มันมีเหตุผลอย่างนี้นะฮะ การหยุดรดน้ำเนี่ยถ้าสองวันเนี่ยก็คือยังไงแล้วแต่เวลาเราเก็บเห็ดไปแล้วเนี่ยนะครับภายในสองวันเนี่ยเราจะลดหรือไม่ลดไม่ได้มีผลโดยตรงกับเห็ดเพราะว่าถึงเราลดเห็ดก็ไม่ออกดอกถึงเราไม่ลดเห็ดก็ไม่ออกดอกอยู่ดีนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่เขาทำผสานเส้นใยทางหน้าก้อนนะฮะการลดหรือไม่ลดไม่ได้มีผลกับการออกดอกของเห็ดนะครับแต่ที่เขาแนะนำว่าเราไม่ควรลดเนี่ยเพราะอะไรเพราะว่าแผลตรงนี้มันเป็นตอนที่กำลังเริ่มสมานเขาไม่อยากให้มันโดนน้ำนะครับพอแผลโดนน้ำเนี่ยบางคนเนี่ยทำก้อนออกมาไม่แข็งแรงถ้าแผลโดนน้ำบ่อยๆในช่วงเวลาที่เก็บเห็ดเนี่ยอ่ามันจะเกิดข้อเสียนะครับคือก้อนเราเนี่ยจะอ่อนแอเกิดในกรณีที่ทำก้อนไม่ดีนะครับหนึ่งก้อนไม่ดีแต่ถ้าทำก้อนดีก้อนดีไม่มีปัญหาอะไร ก็จะไม่มีปัญหานะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับการที่เรานึ่งก้อนไม่สุกนะครับมันจะเริ่มเกิดปัญหาในหน้าที่สองนะครับการที่เขาสั่งให้งดน้ำในหน้าที่สองนะครับก็เกี่ยวเนื่องมาจากข้อนี้ด้วยนะครับเพราะว่าถ้าเราเพิ่มความชื้นโดยตรงเลยหลังจากที่เก็บเห็ดหน้าแรกเสร็จแล้วนะครับก่อนที่จะออกดอกหน้าที่สองปุ๊บราเขียวที่มันสลบสลายอยู่ในตอนที่นึ่งก้อนไม่สุกเนี่ยมันจะฟื้นตัวในช่วงนี้เพราะอะไรเพราะความชื้นที่เพิ่มเข้าไปนะครับแล้วเส้นใยช่วงที่เราเก็บเห็ดเนี่ยตรงนี้มันอ่อนแออยู่ความชื้นที่เพิ่มเข้าไปทำให้ไอ้เจ้าราเขียวเนี่ยครับมันฟื้นกลับมาครับแล้วก็กินเห็ดเรานะครับเพราะฉะนั้นการไว้ดีไปแก้บางที่เราก็เขาก็ไม่รู้ว่าเขาทำก้อนเห็ดได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่านะครับมันชัวร์หรือเปล่าเขาก็เลยบอกว่าอย่าเพิ่งไปรดน้ำในช่วงสองวันหรือสามวันแรกนะครับอันนี้คือเหตุผลข้อที่หนึ่งลองพิจารณาดูนะครับว่าจริงเท็จแค่ไหนลองเอาไปคิดประกอบการตัดสินใจดูว่าเราจะลดหรือไม่ลดอ่าทีนี้มาช่วงที่สองบางคนบอกว่าให้เริ่มรดน้ำคือวันที่สี่ถึงวันที่ห้า ช่วงที่สองเนี่ยสี่ ห้าคืออะไรนะฮะสี่ ห้าเนี่ยมันจะไปเข้าหลักที่ว่า อ่า สี่ ห้าเนี่ยมันจะไปเข้าหลักที่ว่าก้อนเห็ดเนี่ยจะเกิดภาวะอัตคัดนะฮะภาวะอัตคัดก็คือ เขาขาดน้ำเหมือนคนเราเนี่ยครับ ถูกไปจับขังไว้นะครับเราไม่กินข้าวอยู่ได้เป็นอาทิตย์แต่ถ้าเราขาดน้ำเราอยู่ได้สามวันนะครับเพราะฉะนั้นก้อนเห็ดเนี่ยก็คล้ายๆกับมนุษย์เนี่ยแหละครับถ้า เราไม่กินน้ำสามวันคือเราไม่รดน้ำเขาเลย สามสี่ วันนะครับเขาก็หิวน้ำทีเนี้ย ตามหลักเกณฑ์ของเอ่อกฎการดำรงอยู่นะครับ เมื่อมันขาดน้ำมันก็ต้องดิ้นรนออกมาหาอาหารมันจะต้องสืบทอดเผ่าพันธุ์มันจะไม่ยอมให้ตัวมันตายนะฮะพอเราหยุดรดน้ำไป สี่ถึงห้า วันปุ๊บ เห็ดที่ ก้อนยังแข็งแรงคือหน้าที่สองหน้าที่สามเนี่ย เขาจะมีความแข็งแรงที่จะสร้างดอกได้โดยที่ไม่จำเป็นต้องรดน้ำนั่นก็คือพอมันเกิดภาวะอัตคัดปุ๊บเขาจะดำรงเผ่าพันธุ์ของเขาเขาจะออกดอกนั่นเองนะฮะลองสังเกตดูบางทีเราไม่รดน้ำเลยเป็นอาทิตย์นะอยู่ๆเห็ดออกเฉยเลยนะครับนี่ก็คือการงดน้ำประมาณช่วง สามถึงสี่ วันจะทำให้เกิดภาวะอัตคัดนะฮะทำให้เห็ดเนี่ยอาจจะออกเร็วกว่าปกตินิดหน่อยนะครับแต่ต้องแลกมากับหนึ่งหน้าก้อนที่แห้งนะฮะพอหน้าก้อนแห้ง เอ่อเนื้อขี้เลื่อยตรงนี้มันก็จะเริ่มแข็งนะฮะเพราะฉะนั้นพอหน้าก้อนมันแข็งปุ๊บเห็ดที่จะออกมารอบใหม่เนี่ยจะออกยากขึ้นและก็ออกน้อยลงนะฮะเพราะฉะนั้นทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสียอยู่ในตัวมันนะครับเอาละครับ ทีนี้บางคนบอกหยุดรดน้ำไปเลยหนึ่งอาทิตย์นะครับ ถ้าหยุดรดน้ำไปหนึ่งอาทิตย์เนี่ยมันก็ ไม่สมควรนะฮะไม่สมควรทำนะคือ ตัวนี้เห็ดออกชัวร์ๆเลยครับมันเข้าเกณฑ์ไอ้ภาวะอัตคัดชัวร์เลยแต่ว่า ทีนี้จะเพิ่มความแห้งของหน้าก้อนมากขึ้นไปอีกนะฮะทำให้อายุก้อนของเราเนี่ยสั้นลงไปอีกนะฮะ ทีนี้ ก็จะมาสรุปใจความว่า ทำไมนะครับบางที่ถึงบอกให้งดน้ำนะฮะบางที่ถึงควรรดน้ำบางที่ถึงงดสี่วันบางที่งดอาทิตย์หนึ่ง สรุปคร่าวๆนะครับการงดน้ำ เล็กน้อยนะครับไม่มีผลอะไรกับการเกิดดอกนะฮะการงดน้ำปานกลางจะเกิดภาวะอัตคัดทำให้เห็ดต้องดำรงเผ่าพันธุ์คือพยายามเอาตัวรอดจึงออกดอกนะครับอันนี้ก็เป็นเทคนิคที่คนทำฟาร์มอยากจะให้เห็ดออกแบบต่อเนื่องนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นต้องคำนึงถึงความแข็งแรงของก้อนและความชื้นในก้อนด้วยนะฮะเพราะเราไม่มีทางรู้ได้ว่าความชื้นในก้อนที่ใส่ไปเนี่ยมันพอเพียงหรือไม่ถ้าเราใช้วิธีงดน้ำต่อเนื่องนานๆเนี่ยความชื้นน้อยลงหน้าก้อนแห้งนะครับเห็ดที่ออกมาได้ก็จะลำบากนะครับแล้วก็ไม่ค่อยแข็งแรงเท่าที่ควรนะส่วนการงดน้ำนานๆเนี่ยคือผมไม่แนะนำอย่างสมมุติว่าเจ็ดวันไม่ต้องรดเลยเนี่ยถามว่าเห็ดออกไหมเห็ดออกครับแต่ว่าคุณต้องแลกมากับก้อนที่มันจะต้องแห้งมากนะฮะแห้งมากเลยแล้วทีนี้ การออกดอกจะยิ่งยากขึ้นไปอีกนะฮะ ถ้าเป็นส่วนตัวนะครับอันนี้ก็เอาไปคิดนะส่วนตัวผมผมรดทุกวันนะฮะเพราะว่าผมให้เขา ดำเนินชีวิตของเขาไปตามปกติไม่ได้ไปเร่งหรือไปอะไรเขานะครับแล้วคนที่บอกให้งดน้ำสามวันเนี่ยนะครับบางทีมันก็มีผลต่อเนื่องคือของการเกิดราเขียวเขาป้องกันตรงจุดนี้ด้วยนะครับก็เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะครับหลังจากที่เราเก็บเห็ดเสร็จแล้วนะครับว่าเราควรจะต้องงดหรือรดน้ำต่อไปนะฮะอันนี้ก็เป็นเกร็ดที่เอามาฝากกันนะครับสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับเดี๋ยวคลิปหน้าก็เดี๋ยวมาดูกันใหม่ว่ามีอะไรเอามาฝากกันอีกนะครับส่วนวันนี้ก็ ฝากติดตามด้วยถ้าใครยังไม่ได้ติดตามช่องนะครับ ติดตามให้ด้วย ส่วนใครติดตามแล้วนะครับ ก็ฝากกดไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ สินค้าพวกเชื้อเห็ดก้อนเห็ดมีจำหน่ายใน description ด้านล่างนี้นะครับ อยากสอบถามปัญหาก็รบกวนโทรมาช่วงทุ่มหนึ่งถึงสองทุ่มนะครับ ช่วงนี้จะสะดวกตอบคำถามนะครับ โอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว รบกวน เวลามากแล้ว วันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามสวัสดีครับ